ส่วนของด้านพัฒนาการร่างกายเนี่ยเกี่ยวกับฟันเนี่ยฟันของเด็กก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบ ซี่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ อี พี ที่สามนะคะ สำหรับเด็กอายุ สาม ขวบค่ะ เนาะ เด็กนะคะ ช่วงวัยนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเล่นบทบาทสมมุติได้นะคะ แล้วก็คือมีจินตนาการมากขึ้นนะคะเนาะ ทั้งนี้นะคะก็คือเอ่อพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ก็ควรที่จะเอ่อดูแลลูกนะคะ อย่างใกล้ชิดมากขึ้นเนาะ ต่อไปนะคะ ในพัฒนาการของด้านร่างกายนะคะ ในเด็กอายุเอ่อสามขวบนะคะ มีอะไรบ้างเนาะ หนึ่ง เด็กสามารถที่จะกระโดดกระต่ายขาเดียวได้ ทรงตัวตัวเองได้มากขึ้น ยืนขาเดียวได้ในเวลาสั้นๆนะคะ หนึ่งถึงสาม นาทีอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีการวิ่งหรือปั่นจักรยานนะคะ ได้คล่องแคล่วมากขึ้น สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ในการถอดและใส่เสื้อผ้าเนาะ แล้วก็ถ้าทางด้านกิจกรรมเนี่ย ก็จะวางพวกบล็อกไม้นะคะ ตามรูปวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างนี้ได้นะคะ วาดรูปวงกลมได้โดยใช้สีนะคะ เอ่อ วาดรูปวงกลมเนาะ ในส่วนของด้าน เอ่อ พัฒนาการร่างกายเนี่ย เกี่ยวกับฟันเนี่ย ฟันของเด็กก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบ ซี่นะคะ แล้วก็ถ้าเรื่องปัสสาวะเนี่ย เด็กสามารถที่จะกั้นได้ อ่า บอกการขับถ่ายได้ได้ดีนะคะเนาะ คือแบบว่าแต่บางรายนะคะ อั้นกลางคืนได้ด้วย แต่บางรายก็อาจจะยังกั้นไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกไปเนาะ อันนี้ในส่วนของพัฒนาการทางด้านร่างกายนะคะ